ท่านพ่อใยวัดมะขามหรือว่าพระครูสวัสดิ์ธรรมพินิจท่านเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอมะขามและอดีตเจ้าอาวาสวัดมะขามนะครับเป็นพระสงฆ์ที่เป็นที่เคารพเลื่อมใส
ครับ
ของพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับท่านเป็นพระที่สมถะเรียบง่ายแล้วก็มีคำสอนที่เป็นรูปธรรมชัดเจน
อืม
คำสอนที่เป็นอมตะวาจาของท่านพ่อใหญ่ก็คือชีวิตนี้เนี่ยถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะครับให้หาคนสามคนให้เจอ
อืม
ก็คือนายขยันนายหมั่นและนายเพียร
อืม
ถ้าคุณเจอคนสามคนนี้และอยู่ในตัวคุณชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จ
อืม
จำไว้เลยนะครับ
ครับ
ขยันหมั่นเพียรนะครับปีนี้ก็ยี่สิบหกปีแล้วที่ท่านพ่อใหญ่มรณภาพนะครับท่านมรณภาพเมื่อวันที่สามตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยร่างท่านพ่อใหญ่ก็ยังคงเก็บรักษาไว้นะครับมีการนำไปเคลือบทองและเก็บไว้ในโลงแก้ว
อืม ครับ
ที่วิหารท่านพ่อใหญ่ซึ่งอยู่ที่วัดมะขาม
อืม
ไปกราบไหว้
ครับ
ไประลึกถึงท่านพ่อใหญ่ได้นะครับก็คือร่างท่านพ่อใหญ่เนี่ยไปกราบไหว้ได้ทุกวันโดยเฉพาะวันมรณะปีนี้นะครับสามตุลาคมก็ไปร่วมงานและไปกราบร่างท่านพ่อใหญ่ได้นะครับก็ฝากเชิญชวนกันนะครับวันอังคารที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นวันครบรอบการมรณภาพปีที่ยี่สิบหกของท่านพ่อใหญ่วัดมะขามนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนศิษยานุศิษย์นะครับไปร่วมงานกันที่วัดมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ตั้งแต่สิบโมง
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็มีพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็มีโรงทานเนี่ยโอ้โหอาหารคาวหวานเยอะแยะมากมายนะครับโดยศิษย์ของท่านพ่อใหญ่นะครับก็มาร่วมออกโรงทานกันนะครับก็เชิญได้นะครับ
อืม อืม